Ambassador. Wellness ambassador. Wellness ambassador.
Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day, I'm gonna make.
สวัสดีค่ะ พี่ปายเองนะคะ ขอต้อนรับสู่ช่องปายพาไปนะคะ วันนี้นะคะพี่ปายก็เดินทางมาที่ประเทศสิงคโปร์นะคะ ซึ่งพี่ปายอยู่ที่สิงคโปร์เนี่ยประมาณ 11 ชั่วโมง แต่ว่าตอนนี้เนี่ยพี่ปายมีเวลาเหลือประมาณ 9 ชั่วโมงนิดๆค่ะ เพราะว่าคืนนี้พี่ปายต้องบินกลับไปอาบูดาบีนะคะ คือวันนี้นะคะพี่ปายก็จะมีหัวข้อคอนเทนต์ที่น่าสนใจไปที่จะเสนอให้กับน้องๆ และก็ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับฟังและก็รับชมกันนะคะพี่ปายอยากจะบอกว่า ช่วงระยะเวลานี้พี่ปายจะ อัปโหลดคลิปประมาณ 3 คลิปต่อสัปดาห์นะคะ เพราะว่าตอนนี้พี่ปายก็เริ่มกลับมาบินแล้วค่ะ วันนี้นะคะพี่ปายก็จะมาพูดเกี่ยวกับหัวข้อเรื่อง wellness ambassador ค่ะ ก็คือเป็นตำแหน่งใหม่ของสายการบินที่พี่ปายทำงานอยู่นะคะ ซึ่งเดี๋ยวสักพักหนึ่งในช่วงระหว่างคลิปเนี่ยพี่ปายก็จะมีรูปแล้วก็จะมีวิดีโอให้กับ น้องๆและท่านผู้ชมได้ดูกันนะคะเข้าใจเกี่ยวกับ ว่าตำแหน่งหน้าที่นี้มันคืออะไรกันแน่ แต่คือจริงๆแล้วพี่ปายอยากจะบอกว่า คำนี้มันแปลว่าเหมือนบุคคลที่ได้รับการ train จากบริษัทหรือองค์กรของเรานี่นะคะ เพื่อเหมือนให้ความสะดวกสบายใส่ใจให้กับผู้โดยสารที่เดินทางอยู่ในช่วงโควิดนี้ค่ะ อันดับแรกนี้ก็คือ ตอนที่พี่ปายมาสิงคโปร์ใช่ไหมล่ะคะ ก็คือจริงแล้วพี่ปายบินเครื่อง 777 มา แล้วก็ผู้โดยสารใน Economy Class มีแค่ 4 คนเองค่ะ 4 คน แต่ว่า ในใต้เครื่อง cargo เนี่ยเขามี cargo เยอะนะเขาเลยก็ต้องใช้เครื่องใหญ่บินมาที่สิงคโปร์ แล้วตอนที่อยู่ในห้อง briefing room เนี่ยจริงๆแล้วอะตำแหน่งนี้ ลูกเรือคนไหนสามารถ nominate ตัวเองก็ได้เหมือนว่าสามารถบอก supervisor ว่าฉันอยากทำตำแหน่งนี้นะ แต่สมมติถ้าไม่มีใครอยากจะทำหรือไม่มีใครเสนอตัวเนี่ย หัวหน้าใหญ่เนี่ยเลือกลูกเรือคนใดคนหนึ่ง เพื่อให้มาทำตำแหน่งหน้าที่นี้ใช่ไหมคะ แล้วจู่ๆแจ็คพอตก็มาโดนพี่ปายเพราะว่า ก็คือมันไม่มีใครอ่ะคือพี่ก็ต้องทำนะแต่พี่ถือว่าก็โอเคนะตำแหน่งนี้พี่ก็ชอบนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าตำแหน่งนี้เขาทำอะไรในบนเครื่องบินบ้าง ทั้งหมดนะมันจะมีอยู่ 4 ขั้นตอนนะคะเดี๋ยวพี่ปายจะมาพูดแต่ละขั้นตอนให้ทุกๆคนได้ฟังนะคะ อันดับแรกเลยก็คือเหมือนตอนที่พอเรามาบนเครื่องบินแล้วใช่ไหมพอหลังจากที่เราทำเช็คเรียบร้อยเนี่ยเราก็เปลี่ยนชุดนะคะก็เป็นเหมือนว่าเป็นชุดคล้ายๆคุณหมอทำงานในแลบอะค่ะมีทั้งหน้ากากมีทั้งแว่น พลาสติกแล้วก็มีชุดแต่ว่าชุดเนี้ยเขาจะเขียนว่า wellness ambassador เดี๋ยวพี่ปายจะเอาไว้ทุกคนดูนะคะว่าเป็นยังไงแล้วตอนที่ เราอยู่บนเครื่องเนี่ยตอนที่เรารอผู้โดยสารเพื่อให้มาขึ้นเครื่องเนี่ยเราก็ต้อง ยืนต้อนรับผู้โดยสารใน cabin นะคะแล้วช่วงระหว่างเนี้ยเราจะต้องดูด้วยว่าผู้โดยสารคนไหนที่เขาแบบว่า nervous flying หรือเปล่า สมมุติถ้าเราไม่เจอผู้โดยสารที่แบบว่าแบบกลัว ในเรื่องของการเดินทางเนี่ยอันดับต่อไปนะคะเราก็ต้องดูว่าผู้โดยสารใน flight เราเนี่ยมีคนชราหรือเปล่ามีครอบครัวหรือเปล่าหรือก็มีแบบว่า สมาชิกที่เป็นเอทิฮัด Gold แล้วก็แพลตินัมหรือของคลาสอะค่ะคือพวกนี้เราก็ต้องแบบมาดูด้วยเกิดถ้าเรามีผู้โดยสารตามประเภทนี้แล้วเนี่ยเราก็จะต้องแบบไปพูดคุยถามผู้โดยสารว่าเกิดถ้ามีอะไรให้ช่วยหรือว่าอยากจะรู้ข้อมูลอะไรก็สามารถสอบถามพี่ได้นะคะเพราะว่าพี่ก็สามารถให้ข้อมูลกับผู้โดยสารได้แต่ไม่ใช่พี่คนเดียวนะคะที่สามารถให้ข้อมูลกับผู้โดยสารแต่ลูกเรือทุกคนก็มีหน้าที่เหมือนพี่อะค่ะยังไงพี่ก็ชอบนะตำแหน่งเนี้ยมันก็สนุกดีแล้วก็พอได้คุยเมาท์มอยกับผู้โดยสารตอนนี้นะคะเราก็มาพูดเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่หลังจากที่เครื่องบินเนี่ยได้ขึ้น สู่บนท้องฟ้าแล้ว หลังจาก take off ใช่ไหมคะเนี่ยพี่ปายก็ต้องทำประกาศ บนเครื่องบินเป็นสำหรับคนที่ทำตำแหน่งหน้าที่นี้นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือนะคะหลังจากที่พี่ทำแบบ PA เสร็จเนี่ยเกิดถ้าเรามีเวลาเนี่ยเราก็ต้องแจก wellness kit นะคะให้กับผู้โดยสารก็คือไอ้ wellness kit นี่ก็เหมือนคล้ายๆเป็น amenity อะค่ะamenity เนี่ยมันก็จะมี แบบเจลแอลกอฮอล์ที่มันเป็นซองเล็กๆนะมีถุงมือพลาสติกแล้วก็มีหน้ากากอนามัยค่ะเพื่อแจกให้กับผู้โดยสารใน flight นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ พี่ปายเนี่ยจะต้องแบบว่าเช็คห้องน้ำทำความสะอาดห้องน้ำ ทุกๆ2ชั่วโมงค่ะนะคะแต่พอพี่ปายทำหน้าที่นี้เสร็จใช่ไหมล่ะพี่ปายก็ต้องเปลี่ยน ชุดใหม่แล้วก็ต้องทำความสะอาด แว่นตาพลาสติกแล้วก็เปลี่ยนถุงมือนะคะแล้วก็วันนี้พี่ปายก็ทำไป3รอบค่ะก็คือพี่ต้องเช็ค ห้องน้ำแบบ clean แบบว่าทำความสะอาดจริงๆเลยนะทุกๆ2ชั่วโมงหลังจากที่พี่ปายทำ service เสร็จใช่ไหมคะตอนนี้นะคะพี่ปายก็มาดูว่า ใน flight เราเนี่ย มีผู้โดยสารที่กลัวในการเดินทางหรือเปล่าหรือว่ามีผู้โดยสารที่ แบบคนชราหรือว่า เหมือนครอบครัวแล้วก็ หรือว่าผู้โดยสารที่เป็นสมาชิกของเอทิฮัดนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งสมมุติถ้าเกิดพี่ปายก็ว่างๆใช่ไหมล่ะคือพี่ปายก็ต้อง ไปแบบว่าพูดกับผู้โดยสารว่าเกิดถ้าผู้โดยสารสนใจที่อยากจะดูว่า wellness content เนี่ยที่อยู่ใน IFE สามารถดูได้ตรงไหนบ้างพี่ก็ต้องไปแนะนำให้ผู้โดยสารดูว่า ถ้าอยากจะทราบเบื้องหลังในการทำความสะอาดเครื่องบินนะคะหรือว่าไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามแต่ก่อนที่เครื่องบินเนี่ยจะกลับมาใช้บริการให้กับผู้โดยสารเนี่ยคือเรามีกระบวนการผ่านการฆ่าเชื้อแล้วก็แบบว่าทำความสะอาดทั้งเครื่องเลยค่ะเพื่อให้ผู้โดยสารมั่นใจว่าเครื่องบินเราเนี่ยเราทำความสะอาดทุกครั้งนะคะเหมือนกับว่าเครื่อง land ปุ๊บเราก็ทำความสะอาดเพื่อไม่ให้มีเจ้าโควิดนี้ค่ะแล้วตัวนี้นะคะพี่ปายก็จะมีวิดีโอมาให้ทุกๆคนได้ดูด้วยแหละว่าการทำความสะอาดเครื่องบินของสายการบินที่พี่ปายทำงานอยู่เนี่ยเขาทำยังไงแต่ว่าอย่างนึงนะคะเดี๋ยวพี่ปายว่าน้องๆก็คงได้ดูวิดีโอนะคะแต่ตอนนี้นะพี่ว่าสายการบินทุกสายก็ กลับมาบินนะคะก็แล้วแต่ว่า route บินเนี่ยเขาจะบินไปไหนบ้างนะคะอันดับสุดท้ายเลยนะคะก่อนที่เครื่องจะ land เนี่ยพี่ปายก็ต้องทำ ประกาศบนเครื่องบินนะคะจริงๆแล้วว่าพี่ปายต้องทำแบบ goodbye ผู้โดยสารหรือว่าแบบขอขอบพระคุณแบบผู้โดยสารที่ใช้บริการกับเรานะคะสิ่งที่พี่ปายพูดมานะคะก็คือ wellness ambassador เนี่ยพี่ปายคิดว่านะคะน้องๆและท่านผู้ชมเนี่ยคงได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ไปนะถ้าทุกคนแบบสนใจอยากจะหาข้อมูลนะคะก็สามารถหาได้จากอินเทอร์เน็ตจากเว็บไซต์นะคะเดี๋ยวพี่ปายก็จะแปะลิงก์เอาไว้ให้นะคะวันนี้พี่ปายต้องขออนุญาตไปก่อนนะคะเพราะว่าพี่ปายก็ต้องนอนก่อน flight ค่ะตอนนี้เหลือประมาณ8ชั่วโมงแล้วคือพี่ต้องตื่นตอนประมาณ5ทุ่มที่สิงคโปร์นะคะเกิดถ้ายังไงถ้าน้องๆคนไหนยังไม่กดติดตามพี่ปายนะก็กดติดตามเลยค่ะกดสั่นกระดิ่งด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ปายทำคลิปในโอกาสต่อไปนะคะเกิดถ้าไงวันนี้พี่ปายก็ขอตัวไปก่อนนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย Cheers.